เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราไปปั่นจักรยานกันมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ค่ะ ร้านค้าชุมชน
ที่นี่นะครับผมมีของขายมากมายเลยจากที่เราสกรีนเนี่ยเห็นไหมนี่
ว้า วและนี่ก็คือร้านขายของที่ระลึกค่ะชายพี
อ๋อ
ว้าวเสื้อยืดกังหันลมเขายายเที่ยงชายพีดูสิคะทางด้านโน้น
นี่ อ๋อ
สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะ
สวยมากเลยครับนี่ด้านนี้ก็มีนี่
ว้าว
นอกจากเครปแล้วยังมีชานมไข่มุกด้วย
ว้า
ชายพี่อยากกินชานมไข่มุกจังเลยครับ
ว ใช่ค่ะนึกถึงชานมไข่มุกแล้วใจฟูมากเลยใช่พี่
ใช่แล้วท่านผู้ชมครับผมเมื่อสักครู่ที่เราเดินผ่านมาเนี่ยก็มีร้านค้ามากมายเลยแต่ว่าแอบเห็นนะครับด้านนู้น
ใช่ค่ะ ว้าว
ยังมีอีกหลายร้านเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าครับผมไปเลย
ไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมแม่ค้าไม่อยู่ทำไงดีคะ ของอร่อยต้องรอค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามารอแม่ค้ากันทีมงานขึ้นกราฟิกให้นาฬิกาให้ตรงนี้ มาแล้วค่ะแม่ค้ามาแล้วสวัสดีค่ะ ขอสั่งน้ำมะพร้าวปั่นนมสดค่ะพี่ หวานไหมคะหวานไปเลยสิคะ โอ้โหใช่พี่ โอ้ย
เหนื่อยจังเลยครับไอ
เหนื่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่นี่แหละเวลาที่เรารอคอย
เหนื่อยอย่างนี้ ใช่เราต้องไปชาร์จกระเพาะพลังของเรา
ใช่แล้วครับเวลาแห่งการกินนั่นเอ
ไปเล
งไปกันเล
ย
ย
โอ้โห
โอ้นี่และนี่คืออาหารที่เราไปสั่งกันมา
ว้า
เนื่องจากที่นี่เนี่ยมีอาหารเยอะแยะมากมายเลยเราก็เลยสั่งทุกร้านเลย
ว ใช่ค่ะ โอ้โห
<laughs> ดูสิน่าทานทุกร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะทานอาหารคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ
นี่เลยครับ
ว้าวชายพีดูนี่สิคะผัดหมี่โคราช
เดี๋ยวเราลองชิมกันก่อนดีกว่า
ชายพีลองกินดูผัดหมี่โคราชเนี่ยนะต้องกินคู่กับส้มตำค่ะชายพีเพื่ออรรถร
โอเคครับผม
ส เป็นไงคะ
เส้นเหนียวนุ่มมากเลยครับ พี่อยากลองทานนี้ครับผมนี่ชายพี่ชอบกินกุ้ง
โอ้โห
ดูนะครับ
ชิมแล้วบอกคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าอร่อยไหมอร่อยคอยกดกันไลค์หน่อย ว้าวอู้
อร่อยมากครับ
อยากกินนี่เลยค่ะ
ของคาวเราก็มีมากมายเลยนะครับเนี่ยแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรายังมีของหวาน
ของหวา น
นี่เลย
ว้าว
ผลไม้ตามฤดูกาล
โรตีกรอบโอ้โหหอมมากเลยชายพี
ไหนไหนไหน ลองชิมดูสิครับ
อร่อย
สดอร่อยมากเลยครับ ไหนไหนไหนไอ
ชายพีลืมอะไรไปหรือเปล่า
ครับ
ของหวานเราไม่ได้มีแค่นี้นะ
เอ้าใครพี่คิดว่าหมดแล้วนะครับเนี่ย
แถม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 แถ
เอ้า
มแล้วนี่คือ
เหลือเค้ก
เค้กพริกเผาหมูหยอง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 
โอ
หอม้มากเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วครับนี่
แล้วเราขอมากินกันเลย
งึบงึบ
แป้งบางกรอบค่ะคุณผู้ชม อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับเนี่ย
ดีมาก
ใช่ครับผมแล้วก็ที่นี่นะครับก็มีทั้งเมนูทั้งของข้าว
และของหวาน
และก็ของหวานแน่ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องขอตัวไปทานต่อก่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมขอตัวก่อนนะคะ
ใช่แล้วครับ
โอ้ใช่พี่เราไปปั่นจักรยานรอบอ่างพักน้ำตอนบนว่าสวยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหแต่เราต้องไปตามที่คุณพี่เขาบอกว่าไปผายายเที่ยงโดยเราจะไปขึ้นรถสองแถวซึ่งรายได้ทั้งหมดนะคะเอานำไปพัฒนาชุมชนทั้งหมดเลยใช่พี่
โอ้ดีเลยครับยังไงต้องอุดหนุนอุดหนุนใช่แล้วครับนะทางไหนนะ
ใช่แล้วค่ะใช่ ทางนี้
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ครับถ้าอยากไปผายายเที่ยงเนี่ยต้องไปยังไงครับผม
จักรยานค่ะ
โอ้ยก็เรียกไปแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไปสองแถวค่ะ
อ๋อ
โอเคเลยครับผมงั้นค่าโดยสารเท่าไหร่ครับเนี่ย
คนละ20 บาทต่อคนจ้า
โอ้ยถูกมากเลยนะครับนี่อ่ะไอจ่ายเลยครับ
โอ้โห นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ไปกันเล
ไปกันดีกว่า
ย โอ้โหพี่ขับใช่ไหมคะ
ครับพี่ต้องนั่งครับผม
โอ้โห ขึ้นกัน
ไป
ไอขึ้นเลย วู้
ใช่เขาอยู่ลองก้า
นะครับพี่
ใช่
สวย
ต้องเดินเข้าไปข้างในครับผม
โอ้ยถึงแล้วจ้า Oh my god
ถึงแล้ว แล้วอยากจะฟ้า300
เส้นทางท่องเที่ยวผายเที่ยงมันไวแท้ไปค่ะ
ไปดีกว่า โอ้ย
ว้า วสวยมากเลยป่า
สดชื่นด้วย
ป่าป่านี่ก็ป่าและนี่ก็คนป่า
อายไม่ว่าใช่พี่อย่างเงี้ย
ล้อเล่นไปค่ะท่านพี่โอ้โห
โอ้โห
โอ้ลูกเขียวชอุ่มมากเลยใช่พี่ต้นนี้ต้นอะไร
โอ้ต้นนี้มะม่วงหิมพานต์ใหญ่จังเลยครับ
ใหญ่มากเอากัดได้ไหม
อันนี้ที่กินได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหใช่พี่ชอบมาก
ใช่มะม่วงหิมพานต์
แล้วต้นเนี้ย
ใช่พี่ขึ้นต้นไม้ไปเลยขึ้นต้นไม้ไปเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ได้สิไม่ได้ ไหน
<laughs> ใช
โอ้เนี่ย่ โอ้โหเขียวไปหมดเลยตอนนี้นี่
ใช่ ว้าว
อันนี้เขาเรียกว่าเถาวัลย์ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องค่ะเอาโหนเลยค่ะใช่พี่ไป
ใช่พี่ไม่ได้เป็นคนป่า <laughs> ใจเย็นๆไอ้
อ๋อ
ไง
ค่ะ
ที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้นะครับทั้งสายลมทั้งธรรมชาติทั้งความเขียวชอุ่มเนี่ยสุดยอดไปเลยสดชื่นจริงๆนี่นะครับสำหรับที่นี่ใครมาโคราชเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี
ว้าว ค่ะ
แนะนำเลยครับผายายเที่ยงต้อง
ว้าว
บุ๊กเอาไว้เป็นหนึ่งในเส้นทางที่ต้องมาให้ได้แน่นอนสุดยอดไปเลยไอ้เป็นไงสวยไหม
โอ้โห Amazing
ทั้งผืนป่าผืนน้ำภูเขาท้องฟ้าสุดยอดไปเลย
สุดยอดมากเลยใช่พี่ คุณผู้ชมคะ3คำสำหรับตอนนี้
สุดยอดมาก
มีร้านกาแฟตรงนู้นด้วยค่ะใช่พี่
ใช่ที่เขาบอกกันใช่ไหมกาแฟดริปกาแฟดริปใช่ไหม
ใช่ กาแฟดริปต้องมาที่นี่ค่ะเป็นร้านค้าชุมชน
ใช่เนี่ย พลาดไม่ได้จริงๆนึกภาพกาแฟดริปกับบรรยากาศแบบนี้
ใช่แล้วค่ะ อุ้ยชุ่มฉ่ำสุดยอดอะไรปานนั้นนะใช่พี่
ฟินมากอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่กาแฟดริปขายชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดละ50 บาทครับผม
ว้า
จะเป็นกาแฟอาราบิก้าครับผมจะเป็นชุด
ว
drip อย่างเงี้ยเราตักกาแฟใส่ เราให้นักท่องเที่ยวยกชุดไปนั่ง drip หน้าผาครับผมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เรานั่งตรงไหนได้บ้างครับเนี่ย
ก็ ทุกที่ครับเลือกได้เลยครับผม
ทุกที่เลยตรงหน้าผาก็ได้
ได้ครับโซนหน้าผาก็ได้
ว้า ว
ลงข้างล่างได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับเดี๋ยวตกร่วง
โอเค
เจ็บ
<laughs> โอเคครับผม
<laughs>
ค่ะ
ไหนโอเคงั้น พี่ขอเป็น2แก้วได้ไหม
ได้ครับ
โอเคครับผมขอชุดหนึ่งเลยครับ
ครับ ครับโอเคครับ
ค่ะ
มา
ว้าว
นี่คุณผู้ชมเราก็ได้มาแล้วนะครับชุดกาแฟดริป
เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่ดริปกาแฟกันไปเลย
ไป กันเลยไอ้ค่อยๆไปนะเดี๋ยวหก
โอ้ โหใช่พี่ต้องระวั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 งค่อยๆย่องไปใช่พี่ไปเลย
ใช่พี่เสียดาย ตรงไหนดีครับไอ้
เอาเลยได้ไหม
ตรงนู้นเลยเหรอ ไป ว้าวเนี่ยไอ้ข้างหน้าเราเนี่ยสุดยอดมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วิวภูเขาวิวท้องฟ้าแล้วก็วิวของเขื่อน Lam Takong ทำให้ไอเนี่ยหัวใจพองโตเลยอ่ะใช่พี่
<laughs> นี่ยังมีป่าไม้ด้านหน้านี้นะครับเขาว่ากันว่านะครับที่นี่เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อย่างหนึ่ง
ใช่ ค่ะ ว้าว
ที่จะคอยชาร์จพลังให้กับพวกเรา
โอ้โฮ
ใช่ไหมครับมันมีคำกล่าวหนึ่งครับไอ้
ค่ะ
รางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่เดินทางเนี่ย
อา
คือการที่ได้ไปเห็นพระอาทิตย์ตกในแต่ละที่
อืม
มันไม่เคยซ้ำกันครับแต่มันงดงามทุกครั้ง
ว้าว ใช่ค่ะ อยากให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะมารับรางวัลแบบพวกเรานะคะ ก็คือรางวัลจากธรรมชาติซึ่งสุดยอดไปเลยใช่ไหมคะเชฟพี่
ใช่แล้วครับผม
ว้าว
ดื่มด่ำไปกับมัน
โอ๊ยชื่นใจที่สุดเลย ว้าว
ไอ้วันนี้สุดยอดมากเลยท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆ
ใช่ค่ะ
เหมือนได้ชาร์จพลังเต็มที่พร้อมจะลุยต่อแล้ว
ว้าว ว้าว สายลมแสงแดดสองแถวเอ้ยสองเรา
ครับ
ว้ายแล้ววันนี้นะคะ เที่ยวสุขใจไป Lam Takong mission complete
ไปแล้ว โอ้